แนวคิดในการสร้างรถจักรยานยนต์ที่ใครๆก็สามารถขี่ได้ ถือเป็นการเติมเต็มความปรารถนาของ Soichiro Honda ที่ต้องการใช้เทคโนโลยีเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อผู้คนมากที่สุด จุดเริ่มต้นคือในช่วงปลายทศวรรษที่ 1950 Honda ได้เริ่มพัฒนาระบบส่งกำลังอัตโนมัติสำหรับมอเตอร์ไซค์ซึ่งถือเป็นเทคโนโลยีอย่างหนึ่งที่ทำให้มอเตอร์ไซค์สามารถควบคุมได้ง่าย กลไกดังกล่าวเรียกว่า HRD ที่ย่อมาจาก Honda R&D เทคโนโลยีนี้มีต้นแบบมาจาก HMT หรือ Hydraulic Mechanical Transmission หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าระบบส่งกำลังบาลาดินีซึ่งเป็นระบบส่งกำลังแบบแปรผันต่อเนื่องที่พัฒนาโดยบาลาดินีในประเทศอิตาลี HRD คือระบบส่งกำลังอัตโนมัติของ Honda สำหรับมอเตอร์ไซค์ซึ่งพัฒนามาจากแนวคิดของบาลาดินี Honda ได้ดัดแปลงการออกแบบของบาลาดินีถึงแม้ว่าจะเป็นกลไกที่ซับซ้อนมาก แต่ก็มีประสิทธิภาพในการส่งกำลังมากกว่า และกระทัดรัดกว่าระบบส่งกำลังแบบ torque converter ซึ่งเป็นระบบส่งกำลังที่นิยมใช้ในรถยนต์ และเป็นยุคที่เกียร์อัตโนมัติกำลังเป็นที่นิยมในประเทศอเมริกาณเวลานั้น Soichiro Honda มองเห็นศักยภาพของระบบส่งกำลังแบบอัตโนมัติสำหรับมอเตอร์ไซค์แนวคิดของเขาที่ว่าความยุ่งยากในการเปลี่ยนเกียร์ธรรมดาที่ต้องใช้คลัตช์ควบคู่กันเวลาเปลี่ยนเกียร์ควรจะต้องถูกกำจัดไปสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ต้องการความสะดวกสบาย อย่างเช่นมอเตอร์ไซค์ทุกคนต้องสามารถใช้มอเตอร์ไซค์ในการขี่รถไปทำงานขี่รถไปซื้อของได้ Honda ได้ซื้อสิทธิบัตรระบบส่งกำลังมาจาก HMT และเปิดตัวรถสกูตเตอร์รุ่น Juno M80 ในเดือนพฤศจิกายนปี 1961 ซึ่งเป็นการผสมผสานเครื่องยนต์ Overhead Valve 2 สูบแบบวางนอนราบเข้ากับระบบส่งกำลังแบบ HRD ของ Honda และถือเป็นรถมอเตอร์ไซค์เกียร์อัตโนมัติรุ่นแรกของ Honda อย่างไรก็ตามแม้ว่าเครื่องยนต์จะมีขนาด 124 ซีซี และมี 11 แรงม้า ซึ่งถือว่าเป็นพละกำลังที่สูงพอสมควรในสมัยนั้น แต่ประสิทธิภาพของการส่งกำลังของเกียร์ HRD กลับต่ำกว่าที่คาดคิดไว้ในตอนแรกมาก เนื่องจากระบบไฮดรอลิกไม่สามารถทำงานด้วยแรงดันสูงได้ จากการกังวลของทีมออกแบบที่กลัวว่าน้ำมันภายในจะไหลรั่วออกมา ถัดมา 1 ปีคือในปี 1962 Juno M85 ที่มีเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ 170 ซีซี ได้ออกสู่ตลาด Honda เพิ่มขนาด ซีซี ของเครื่องยนต์เพื่อที่จะมาชดเชยกับระบบส่งกำลังที่ไม่สามารถถ่ายทอดพละกำลังจากเครื่องยนต์ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่มันก็ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกจุดมิหนำซ้ำ Juno M85 ยังมีราคาขายที่แพงขึ้น อันเนื่องมาจากค่าธรรมเนียมสิทธิบัตร HMT ที่ Honda ได้ซื้อมา อีกทั้งความต้องการรถสกูตเตอร์ในตลาดก็ชะลอตัวลง และภายในเวลาเพียง 1 ปีเศษเท่านั้น การผลิต Honda Juno ก็ได้ถูกยกเลิก และระบบส่งกำลังแบบ HRD ก็ได้หายไป 6 ปีต่อมาคือในปี 1968 Honda ได้นำเกียร์ hondautomatic เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบแปลงแรงบิด โดยที่ระบบเกียร์ของ hondautomatic จะค่อนข้างแตกต่างจากระบบเกียร์อัตโนมัติของเจ้าอื่น Honda Matic จะมีด้วยกัน 2 เกียร์ คือเกียร์ 1 กับเกียร์ 2 เกียร์ 1 จะทำหน้าที่เป็นแบบเกียร์ low ใช้ในการออกตัวเมื่อรถมีภาระหนัก ส่วนเกียร์ 2 จะเป็นเกียร์ขับเคลื่อนธรรมดาหรือเกียร์ D ของรถเกียร์ออโตเมติกในปัจจุบัน โดยที่คนขับจะเป็นคนเลือกเกียร์ เกียร์ Honda Matic ในยุคหลังได้พัฒนาอัตราทดเกียร์เพิ่มเป็น 3 เกียร์และ 4 เกียร์ โดยใช้ในรถยนต์เป็นหลัก และผมก็จะขอข้ามมันไว้ก่อน เรามาคุยกันในเรื่องของมอเตอร์ไซค์ Honda Matic เป็นเกียร์อัตโนมัติที่ Honda พัฒนาขึ้นมาเอง และนำมาใช้ในรถยนต์ Honda N360 ที่วางขายในประเทศญี่ปุ่น สำหรับในรถมอเตอร์ไซค์ Honda ได้เปิดตัว CB 750 4 ที่มีระบบเกียร์ Honda Matic ในปี 1977 และ Hawk CB 400T ที่มีระบบเกียร์ Honda Matic เช่นกันในปี 1978 แต่การตอบรับของตลาดไม่ค่อยดีนัก เนื่องจากไม่สามารถใช้พละกำลังจากเครื่องยนต์ได้อย่างเต็มที่ ในช่วงกลางทศวรรษ 1980 Soichiro Honda ซึ่งเกษียณอายุจากตำแหน่งประธานในปี 1973 ได้จัดงานแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์วิบากสำหรับสมาคมลูกเสือแห่งประเทศญี่ปุ่น แต่กลับต้องเจอฝน และนักบิดส่วนใหญ่ยังเป็นมือใหม่ที่ต้องติดอยู่กับเส้นทางที่เป็นโคลน เมื่อเห็นนักบิดตัวเปื้อนโคลนและต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก Soichiro Honda ได้พูดขึ้นว่าถ้าเราผลิตมอเตอร์ไซค์วิบากที่สามารถใช้เกียร์อัตโนมัติได้ พวกเขาคงจะไม่ต้องติดอยู่ในโคลนแบบนี้ เหตุผลของเขาคือระบบเกียร์อัตโนมัติจะมีแรงบิดอย่างต่อเนื่อง จากการเปลี่ยนเกียร์ที่น้อยจังหวะ หรือไม่มีการเปลี่ยนเกียร์เลย เขารู้สึกผิดหวังที่ไม่สามารถทำความฝันของเขาให้สำเร็จได้ แม้ว่างานวิจัยของทาง HRD ยังคงดำเนินต่อไป แต่ Honda ก็ไม่สามารถหาวิธีนำระบบเกียร์อัตโนมัติไปใช้งานได้จริงในมอเตอร์ไซค์ การพัฒนาระบบเกียร์ HRD ยังคงดำเนินต่อไป ในปี 1990 ระบบ HRD ได้เปลี่ยนชื่อเป็น HFT Human Fitting Transmission และทาง Honda ก็ได้ส่งรถมอเตอร์ไซค์เข้าร่วมการแข่งขันรายการ All Japan Motocross Championship ในชื่อรุ่น RC 250 MA ตลอดทั้งฤดูการแข่งขัน แม้ว่าจะเป็นรถที่อยู่ในช่วงระหว่างการพัฒนาก็ตาม มันก็คือรถต้นแบบหรือรถ prototype นั่นแหละ Honda ส่งรถ prototype เข้าลงการแข่งขัน และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ Honda ส่งรถ prototype เข้าลงแข่งขันในสนามแข่ง อย่างในวิดีโอก่อนหน้า Honda RC 166 ก่อนที่จะมาเป็น RC 166 Honda ก็ได้ส่งรถ prototype เข้าลงแข่งขันในสนามแข่งเหมือนกัน ใครที่ยังไม่ได้รับชมวิดีโอ Honda RC 166 มอเตอร์ไซค์6สูบเรียง ตัวแรกของ Honda สามารถเข้าไปรับชมได้ในวิดีโอ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใน description ด้านล่างนะครับ รถรุ่นนี้มีระบบเกียร์อัตโนมัติที่แสดงให้เห็นถึงความเร็วที่เหนือชั้นด้วยการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและมีความยึดเกาะพื้นผิวที่สูง สามารถคว้าอันดับ 7 จากคะแนนรวมตลอดทั้งปีจากทุกสนาม และได้รับชัยชนะ 8 heat จากทั้งหมด 24 heat ในการแข่งขันในปีนั้น แม้ว่าเกียร์ HFT จะบรรลุวัตถุประสงค์ในการทดสอบทางเทคนิคในการเข้าร่วมการแข่งขันไปแล้ว แต่เบื้องหลังการวิจัยและพัฒนายังคงดำเนินต่อไป วัตถุประสงค์เพื่อนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ในรถจักรยานยนต์หลากหลายรุ่น HFT ได้รับการทดสอบในรถวิบาก CR 250R ที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ และยังคงได้ทดสอบในรถมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่น เช่น NSR 250R ที่ใช้ขับขี่บนท้องถนน GL 1500 หรือ Honda Goldwing ก็ได้รับการทดสอบติดตั้งเกียร์ HFT เข้าไปเหมือนกัน CRF 450R มอเตอร์ไซค์วิบากแบบสี่จังหวะ ก็ได้รับการพิจารณาให้เข้าร่วมการทดสอบด้วยเช่นกัน HFT ของ NSR 250R ที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์แนวสปอร์ต สามารถตอบสนองการขับขี่ที่รอบสูงได้เป็นอย่างดี และนอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเกียร์ HFT แบบที่ใช้ในรถสกูตเตอร์สี่จังหวะ และยานพาหนะอื่น ๆ ที่มีขนาดเล็กพอที่จะวางชุดเกียร์ลงไปได้ และผลการทดสอบเกียร์ HFT สามารถทำงานได้ต่อเนื่องนานถึง 200 ชั่วโมง Honda ได้มีการพิจารณาที่จะติดตั้งเกียร์ชนิดนี้ลงในรถยนต์ด้วย แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ผลิตภัณฑ์รถมอเตอร์ไซค์ที่นำมาทดสอบรุ่นต่างๆ ที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ ไม่สามารถนำเข้าไปสู่กระบวนการผลิตได้จริง เนื่องจากการควบคุมต้นทุนการแปรรูปและการผลิต และหลังจากที่ผ่านกระบวนการลองผิดลองถูกมาอย่างยาวนาน ในที่สุด HFT ก็สามารถนำไปติดตั้งในรุ่น TRX 500 FA 4 Track Rubicon ซึ่งเป็นรถแบบ ATV ที่วางจำหน่ายในทวีปอเมริกาเหนือในปี 2000 และ Honda DN01 ที่ผมชอบเรียกมันว่าปลาดุกทะเลยักษ์ ซึ่งเป็นรถแบบทัวริงที่วางจำหน่ายในปี 2008 เป็นระยะเวลาถึง 8 ปีด้วยกันหลังจากที่ TRX 500 FA ได้วางจำหน่ายในก่อนหน้านี้ สำหรับเจ้า TRX 500 FA เป็นรถ ATV เครื่องยนต์สูบเดียวขนาด 500 ซีซี ส่วนใหญ่จะใช้ในกิจการพวกปศุสัตว์ ฟาร์มเลี้ยงสัตว์อะไรต่างๆ ในขณะที่ DN01 เป็นรถแนวทัวริงขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์V-twin ขนาด 680 ซีซี เครื่องยนต์ทั้งสองรุ่นมีประสิทธิภาพที่ความเร็วต่ำจนถึงปานกลาง และมีพละกำลังที่พอเหมาะกับเกียร์ HFT มีบางคนอาจจะเข้าใจผิดพลาดว่า DN01 คือต้นแบบของเกียร์ DCT ที่ Honda ใช้อยู่ในรถมอเตอร์ไซค์หลายรุ่นในปัจจุบัน ซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่นะครับ DN01 ใช้เกียร์แบบ HFT ที่ Honda พัฒนามาอย่างยาวนาน และจัดว่าเป็นหนึ่งในรถมอเตอร์ไซค์ที่หายากที่สุดคันหนึ่งเหมือนกัน เนื้อเรื่องในตอนนี้บ่งบอกถึงการพัฒนาที่ไม่ยอมแพ้ของ Honda ที่ใช้ระยะเวลายาวนานกว่า 40 ปีกับเทคโนโลยี HFT ที่เริ่มต้นด้วย HRD ในท้ายที่สุดประสิทธิภาพของการส่งกำลังของเกียร์ HFT ได้รับการปรับปรุงเป็น 80% ของเกียร์ธรรมดา และหลังจากที่ DN01 ได้ยุติการจำหน่าย ระบบ HFT ก็สิ้นสุดลงไปโดยปริยาย แต่ความนิยมของรถทัวริงขนาดใหญ่มีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และการแสวงหาความสะดวกสบาย ก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ดังจะเห็นได้จากการนำระบบส่งกำลังแบบกึ่งอัตโนมัติมาใช้ใน Yamaha FJR 1300 ในปี 2006 ทาง Honda เองซึ่งเป็นผู้นำทางด้านระบบส่งกำลังแบบอัตโนมัติอยู่แล้วในมอเตอร์ไซค์กำลังพัฒนาระบบ DCT เพื่อใช้สำหรับมอเตอร์ไซค์ของตัวเอง และในปัจจุบันเกียร์ DCT ของ Honda ก็กำลังได้รับความนิยมอยู่เป็นอย่างมาก หากชอบคลิปนี้กดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์ติชมแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้ และพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ